ขาวเจริญทรัพย์ชนกับดุกดางดอกปัญญายุทธ ข้าวเจริญทรัพย์ชนกับดุกดางดอกปัญญายุทธ ข้าวกับนี้คือข้าวเจริญทรัพย์หรือไอ้ไส้ไข่ของนายรักอ่าวตงนะครับชน320,000 บาท จากอ่าวตงกับข้าวเจริญทรัพย์หรือไอ้ไส้ไข่ เป็นดำในจอทีวีครับ ดุกดางดอกปัญญายุทธกับดอกอ้างข้าวอ้างดอกกับ ขายโคปัญญายุทธหน้านอนกับบันหน้านอนกับ320,000กับดำกับข้าวข้าวกับดำกับโคนี้แลกกันได้ หรือแดงดำดำแดงก็ได้กับในจอทีวี ครับแลกกันนายไม้กันคลองแล้วครับข้าวเจริญทรัพย์นี้คือข้าวเจริญทรัพย์จากอ่าวตงครับ ครับควายดำนะครับลูกดังดอกปัญญากับอีกสักครู่ครับ แดงต่อนะครับตัวข้าวต่อกับตัวแดงในตัวข้าวต่อ รองกรรมการบอกว่าวัวต่อวัวแล้ว
เจ็ดลูกเจ็ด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 
โ
เจ็ดลูกเจ็ดเจ็ด เจ็ดลูกเจ็ด
สู้กันมันไปยากค่าเลย
เจ็ดลูกเจ็ด เจ็ดลูกเจ็ด เจ็ดแดง เจ็ดแดง เจ็ดแดง
ไอตัวแดงหรือตัวข้าวเป็นต่อ ข้าวเจริญทรัพย์ นายยอดไอ้ข้าววัดไป ไอ้ดำข้าวมา ไอ้ข้าวปลายยอดมาจัดการเหลือเกิน ไอ้ข้าวได้ไป ปันซี่ต่อเลย นี่ดอน ราคาไล่ปันร่อง
เดี๋ยว
นี่ ราคาขึ้น14 ครั้งครับราคาขึ้น14 ครั้งไอ้ดำมันสู้ ที่เรียกร้องครับที่เรียกร้อง เห็นอาการสู้ก้อยดำกับดุกดางดอกปัญญายุทธกับ
ห้าลง ห้าลง ห้าลงห้าลง
ผ่านแล้ว5 นาที5 นาที นี่ ไล่ยอดไอ้แดงเซ่ไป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  ไปยาวตีขึ้น ตีขึ้นจับได้ครับ ดำจับได้ดำจับได้ ดำจับได้ลุดแล้วลุดแล้วเซ่มา จับได้อีกที จับได้อีกครั้งครับจับได้อีกครั้งดำใส่มา แล่อารมณ์ไปเลี้ยงแล่อารมณ์ไปเลี้ยงแล่อารมณ์ไปเลี้ยง ก็ นี่ขึ้นแย่บน ไม่เอาครับไม่เอา6 นาทีครับ6 นาที รองไม่เอา 6 นาทีครับ6 นาที
ไปกว่าดับไม่รู้ดับหรือ ไม่ต้องก้าวไป
รวมแล้ว7 นาทีครับ7 นาทีควายข้าวครับเป็นควายชนะนะครับ ขาวเจริญทรัพย์นะครับขาวเจริญทรัพย์จากอ่าวตงครับ ขาวเจริญทรัพย์จากอ่าวตงเป็นต่อตลอดครับ สนามแบบวาดเสี้ยวครับถูกจับด้วย7 นาทีครับ7 นาทีขาวเจริญทรัพย์ตัวนี้นะครับ ขาวเจริญทรัพย์ด้วยไส้ควาย
เสียไม่ได้ดีประตู
จากอ่าวตงเป็นควายชนะดุกด้างดอกปัญญาวุฒิปัญญายุทธนะครับ
ระว่างดอกเพชรน้ำใจ เทไปเลยกัน
รับเสือท่าหมันนะครับรับเสือท่าหมัน
ตอนนี้ ไปแล้วหัวกันเจ้าหน้าที่ ที่ของปลาจะตกวงเดินทาง ให้หนีตั้งโค้งเข้าดูตั้งเวท ออกแบบโค้งมัดเลยออกแบบโค้งมัดเลย เดี๋ยวข้ามากับโค้งในออกแบบมัดเลย เจ้าหน้าที่
ครับช่วยห้ามช่วยห้ามช่วยเสือครับ
ไปแล้วหัว
นี่